You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่มด เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ สำหรับตัว Healthcare Sector นะคะวันนี้ก็คงเป็นการ พูดถึงตัว โรคนะคะหลักๆที่มีการเฝ้าระวัง 5 โรคนะคะก็คือตัวไข้หวัดใหญ่นะคะปอดบวม ท้องร่วง อาหารเป็นพิษแล้วก็ไข้เลือดออกนะคะต้องบอกว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือถึงเดือนประมาณ เมษาพฤษภานะคะก็คือตัวเลขประมาณ5เดือนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขที่เราเอามาใช้ในการstudy
ครับ
ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่ แสดง ผู้ป่วยของโรคที่เราพูดขึ้นมาเนี่ย ทั้งประเทศนะมันเป็นแค่ตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ สะท้อนถึง ทิศทางนะคะมากกว่าที่จะไปจับตัวเลขหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันชัดเจนนะคะ ก็สำหรับประเด็นแรกนะคะ5โรคหลักที่เรา ศึกษาเนี่ย เราก็พบว่าทั้ง5โรคเนี่ยมันได้ทำจุดต่ำสุดไปแล้วนะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะซึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจุดต่ำสุดอยู่ในครึ่งหลังของปี 21 นะคะแล้วก็ตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยซึ่งอาจจะทำช้าหน่อยก็คือมาเป็นมีจุดต่ำสุดเนี่ยในเดือน เมษายนที่ผ่านมานะคะโดยที่ โรคที่มีการฟื้นตัวเร็วสุดเนี่ยก็คือโรคปอดบวม นะคะตอนนี้5เดือนเนี่ยตัวเลข5เดือนเนี่ยโต 2% year on year นะคะขณะที่โรคไข้หวัดเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยโตช้าสุดคือฟื้นตัวช้าสุดนะคะตอนนี้5เดือนเนี่ยยังติดลบอยู่ 73% นะคะ year on year นะก็น่าจะเป็นผลมาจาก มาตรการเกี่ยวกับโควิดนะซึ่ง มันทำให้ โรคไข้หวัดเนี่ยมันเหมือนกับมันมีการ ติดหรือว่ามีการติดเชื้ออะไรเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแนวโน้มในไตรมาส2นะคะซึ่งถ้าเราดูจากเทรนด์ของตัวเลขในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย
อืม
ก็มันน่าจะค่อนข้างบอกว่าในไตรมาส2ก็ยังจะน่าจะเป็น low season นะคะสำหรับ
ครับ
โรคที่เป็นโรคไม่ใช่โควิดนะคะจะเป็นยังเป็น low season อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าไปดูเนี่ย ทุกโรคเนี่ย month on month เนี่ยมันลงหมดเลยนะคะ
อืมครับ
ยกเว้น ไข้เลือดออกนะไข้เลือดออกเนี่ย month on month เนี่ยดูจะมีการเติบโตนะคะทั้งเมษาพฤษภานะคะซึ่ง ตัวไข้เลือดออกเนี่ยเรามองว่าถึงแม้ว่ามันจะดูเพิ่มขึ้นนะคะโมเมนตัมเพิ่มขึ้นเนี่ยในไตรมาส2แต่ว่ามันไม่น่าจะช่วย offset ไอ้4โรคที่มันยังลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ low season เนี่ยพี่มองว่ามันจะยังอยู่นะคะสำหรับ
อืม
โรคปกตินะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือ แนวโน้มนะคะในครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยมองว่า ทั้ง5โรคเนี่ยน่าจะมีการเจ็บป่วยที่เพิ่มขึ้นมีคนป่วยที่เพิ่มขึ้นนะโมเมนตัมจะดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเพราะว่า มันจะมีเรื่องของฤดูฝนนะคะที่เข้ามานะคะ
ครับ อืม
จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามานะทุกคนอาจจะสงสัยมันเกี่ยวอะไร คือเวลานักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็เอาเชื้อโรคเข้ามาด้วยนะก็จะเป็นเชื้อโรคที่เราไม่ได้คุ้นกับประเทศเราโดยเฉพาะไอ้ไข้หวัดนะมันเพราะมันมีหลายสายพันธุ์เพราะฉะนั้นพอคนต่างประเทศเข้ามาปุ๊บก็จะมีโรค
อืม
ไข้หวัดนี่แหละแต่เป็นพันธุ์ที่มันไม่เคยมีอยู่ในเมืองไทยมาเราก็จะติดโรคได้นะคะแล้วก็
อืม
อีกอันก็คือเรื่องของมาตรการที่ผ่อนคลายนะคะสำหรับไอ้ New Normal ต่างๆอย่างเช่นไม่ต้องใส่หน้ากากนะในบางพื้นที่อะไรเนี่ยมันก็เริ่มผ่อนคลายลงเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มันมีการติดโรคเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยพี่มองว่า เนื่องจากว่าโรคหลักๆเนี่ยมันเขาเรียกว่าทำจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะมีแนวโน้มแล้วตอนนี้แนวโน้มการฟื้นตัวในเชิงของ year on year เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น ทิศทางที่ เป็นบวกนะคะสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะคะซึ่ง ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเรามองว่า ไอ้โรคที่เป็นโรคปกติพวกเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นก็จะดีกับโรงพยาบาลโดยเฉพาะในครึ่งหลังด้วยนะคะมันก็ยังเราก็ยังมี positive view นะคะกับกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็ BDMS ยังเป็นtop pick อยู่ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่มดมากครับชัดเจนมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
ฮะโอเคก็เป็น AEON เนาะ จริงๆกลุ่มถ้า bond yield ลงกลุ่ม Finance ก็คงเป็น benefit ทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่มองเห็นด้วยกับคุณนิกว่าวันนี้
ครับ
AEON ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าหนึ่งคือยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ลงมากับเขาด้วย นะครับแม้ว่า
อาใช่
มีเรื่องคุมดอกเบี้ยเช่าซื้อมอไซค์ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเยอะเท่าไหร่ก็ยังลงนะครับ ที่เราเห็นว่า AEON น่าสนใจเนี่ยหนึ่งก็คือว่า valuation ตอนนี้ ต่ำเตี้ยมากนะครับ ผมไปกดดูบนราคาล่าสุดนะ170เนี่ย
อาใช่
PE เหลือ 9 เท่านะครับ เทรดเป็นหุ้นไม่โตเลยนะฮะ แต่ว่าจริงๆปีนี้เนี่ยเราประเมินกำไรโต 25% นะครับดังนั้นเนี่ยก็ภาพหนึ่งผมว่า valuation ยังสวนทางกับแนวโน้มกำไรในภาพปีนะครับ ประเด็นที่2นะครับก็เราอัปเดตกับทางบริษัทเนี่ย พบว่าจริงๆพอตั้งแต่เปิดเมืองขึ้นมาเนี่ย การใช้จ่ายนะครับผ่านบัตรในภาพใหญ่เนี่ยดีขึ้นนะครับและ AEON ก็ดีตามกระแสนั้นด้วยนะครับก็เราก็น่าจะเห็นการปรับตัวที่ดีขึ้นของทั้งสินเชื่อ นะครับแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียม ในช่วงไตรมาส หนึ่ง ของ AEON เนี่ยจะพิเศษนิดนึงนะครับมันจะเป็นเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา นะครับ
ครับ
ดังนั้นตัวเลขน่าจะค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวเลขที่กำลังจะรายงานในต้นเดือนหน้านะครับนั้นการใช้จ่ายนะครับสินเชื่อกลับมาดีแล้วหลังจากเปิดเมืองนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ ได้ benefit จากการเปิดเมืองนะครับและตัวเลขถึงแค่เดือน5นี่ก็ยังดีนะเดือน6เดือน7ผมคิดว่าน่าจะยังคงรักษาโมเมนตัมได้นะครับหลังจากที่เราอาจจะเริ่มประกาศให้ไปเที่ยวมากขึ้น ผับปิดได้ดึกขึ้นนะครับหรือว่า
อืม
ไม่ต้องใส่แมสแล้วในเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับก็ sentiment การใช้จ่ายนะครับผ่านบัตรค่อนข้างดีนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจคือ AEON เป็นตัวที่ ไม่ได้ใช้มาตรการช่วยเหลือของแบงก์ชาติเยอะมากนักนะครับช่วยลูกค้าไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็
อืม ครับ
ในทางบัญชีเนี่ยเขาไม่ใช้การผ่อนปลนนะคุณนิกก็คือว่า ไม่ได้แบบว่า freeze stage ไว้ไม่จัดเป็น NPL คือใครไม่ไหวก็ลงเป็น NPL อยู่ดี นะครับอันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่เราทำให้เวลาเราวิเคราะห์งบเนี่ยมันตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องคิดหลายตลบนะครับแล้วก็ภาพ
อืม
NPL ที่เราเห็นมันค่อยๆลดลงมาใน 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันคือภาพสะท้อนความที่มันดีขึ้นจริงๆนะครับ ส่วนที่3เนี่ยก็คือเมื่อก่อน AEON จะเป็นตัวหนึ่งที่มี exposure กับตลาด CLMV นะครับแล้วก็ CLMV เมื่อก่อนก็หนักนะครับพม่ามีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเกิดขึ้นมีความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับปัจจุบันพอร์ตพม่าเล็กมากแล้วนะครับเพราะว่าเขาปล่อย เขาไม่ได้ปล่อยเพิ่มเขาปล่อย run down ลงมานะครับส่วนฝั่ง
ครับ
Cambodia ก็เปิดประเทศเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็กลับมาค่อนข้างดีแล้วก็สินเชื่อที่ปล่อยพวกมอไซค์หรือพวกนี้เป็นสินเชื่อที่ยิวดีดอกเบี้ยดีนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจฝั่งต่างประเทศก็ค่อยๆกลับมาด้วยเช่นเดียวกันมาเร็วกว่าที่ไทยด้วยซ้ำนะไทยเปิดช้ากว่าเขาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าความกังวลเรื่อง asset quality เนี่ยของ AEON เนี่ยในไตรมาส 2ไม่ได้น่ากังวลนะครับ NPL จะ
ครับ
ปรับขึ้นนิดหน่อยสภาพการที่ว่าไม่ได้ช่วยลูกค้าแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับประกอบกับ
อืม
management overlay หรือว่าสำรองพิเศษที่เขาใส่เข้าไปตั้งแต่ปี2ปีก่อนช่วงโควิดเนี่ยยังเหลืออยู่ นะครับประมาณสักเกือบพันล้านนะครับตรงนี้ก็เป็น buffer อันหนึ่งที่เขาเอามาช่วยหยอดได้มาเติมได้ถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงมากขึ้น ในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่อง stagflation เรื่องเงินเฟ้อเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ AEON ผมคิดว่าเป็นหุ้นถูกที่กำไรฟื้นตัวต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการค่อยๆเปิดเมืองขึ้นมานะครับรวมทั้ง bond yield ที่เมื่อกี้คุณนิกพูดถึงด้วยเมื่อกี้ฟังอยู่ว่า bond yield มันเริ่มหักหัวลงแล้วอันนี้เองต้นทุนทางการเงินเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับเขามี DE สูงถ้า bond yield ปรับลงเนี่ยก็เป็นตัวช่วยอันหนึ่งในตัวต้นทุนเขาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยวันนี้ก็อยากแนะนำตัวนี้เผื่อนักลงทุนลืมไปนะครับเพราะว่าตอนลงก็ลงกับเขาแต่ตอนขึ้นยังไม่ขึ้นกับเขาเลยนะครับ
อืม ครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เรา call ขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูราคาหุ้นเนี่ยนะครับพี่ไอ้ อยู่ในโซนล่างๆเลยนะครับอยู่แนวรับสำคัญนะครับถ้าเกิดมาดูนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลงมาประมาณ 9% นะครับเทียบกับ SET Index เนี่ยนะครับลบไป5นะครับเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยผมคิดว่า ค่อนข้างจะ laggard นะครับแล้วก็จากในรูปเนี่ยดู forward PE นี่เรียกได้ว่าต่ำมากๆเลยนะลงมาใกล้ mean นะครับเทียบกับ outlook การเติบโตนะอย่างที่คุณไอซ์บอกไปเนี่ยนะครับวันนี้ก็เป็นหุ้น top pick ที่เราเลือกนะครับตัว AEON นะครับก็ นักลงทุนนะครับถ้าเกิดหาหุ้นโซนล่างนะครับราคาหุ้นยังไม่ปรับเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยผมคิดว่า AEON เนี่ยนะครับมีความน่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อนะครับในส่วนของตัว Sector Bank นะครับวันนี้พี่ไอซ์มีออก paper นะครับเชิญเลยครับ
อ๋อโอเคได้ครับAEON เสริมนิดนึงนะจริงๆเขามีทำเช่าซื้อมอไซค์นะแต่ว่าเล็กมากนะครับพอร์ตตอนนี้300ล้านนะครับ จากสินเชื่อทั้งหมดของเขาประมาณสัก 6-7 หมื่นล้านนะครับไม่ถึง 1% แต่นั้นจะ cap ดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ไม่น่าจะโดนนะครับปล่อย 24% เองนะครับ
อืม
ส่วนตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยอัปเดตตัวยอดสินเชื่อนะครับในเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็ ไม่ดีไม่เลวนะเพราะว่าแฟลตกับ สินเชื่อเท่าเดิมนะครับบางตัวบวก
ครับ
บางตัวลบนะครับเน็ตกันไตรมาสไม่ใช่ไตรมาสเดือนพฤษภาเนี่ยสินเชื่อเท่าเดิมนะครับ บางแบงค์เนี่ยโตนะครับเราไฮไลท์แบงค์ที่มี loan โตก่อน หลักๆมี2แบงค์ นะครับก็คือ TTB นะครับหรือทหารไทยธนชาตินะครับโต 1% นะถือว่าเยอะนะครับว่า TTB เนี่ยถ้าไปย้อนดูเดือนก่อนๆไม่ค่อยโตติดลบด้วยซ้ำนะครับแต่มานี้เนี่ยได้พวกสินเชื่อฝั่งที่เป็น corporate เข้ามานะครับ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สินเชื่อกลุ่มตัว รายย่อย retail นะอันนี้ขึ้นหมดเลยนะครับพวกรถพวก auto cash อะไรพวกนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับก็ TTB เองก็สินเชื่อเริ่มดีขึ้นผมว่าก็ประจวบเหมาะกับช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เหมือนเขาเริ่ม launch ตัวแอปพลิเคชันใหม่นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวช่วยหรือเปล่านะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่โตดีทุกเดือนนะครับคือเกียรตินาคินภัทรหรือ KKP โต 1.8% นะครับวันนี้เนี่ยก็มาจากสินเชื่อเช่าซื้อเหมือนเดิมนะครับที่เขาค่อยๆ gain market share เข้ามานะครับอันนี้คือฝั่งที่โตฝั่งตัวที่ไม่โตแล้วน่าสนใจเนี่ยคือ KTB KTB ลงเยอะนะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องแย่นะครับKTB เนี่ยโซนติดลบไป 0.9 หลักๆมาจาก สินเชื่อ government ที่ให้รับปล่อยให้รัฐบาลนะครับดังนั้นตรงนี้มันเป็นส่วนที่เขาใช้บริหารสภาพคล่องนะครับนะลดลงเนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ครับ
ส่วนที่ดอกเบี้ยดีๆเนี่ยอย่างเช่นดอกเบี้ยสูงกว่าแล้วกัน corporate หรือว่า retail เนี่ยยังโตอยู่นะครับแต่โตไม่พอที่กับ government ลดลงนั้น ใน mix เนี่ยมันไปหาอันที่ดอกเบี้ยดีขึ้นนะครับนั้น ตัวดูแต่ตัวเลขดูแย่นะครับแต่ถ้าดูไส้ในดูดีนะครับสำหรับ KTB นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ไม่ได้ mention คือ Tisco Tisco เนี่ย ติดลบทุกเดือนนะครับยกเว้นเดือนพฤษภากลับมาบวกได้แล้ว
อืม
0.4% นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์เรานิดนึงคือไม่ได้มาจากรายย่อยนะมาจาก corporate ที่เป็นพวกอสังหา นะครับแล้วก็มาจาก SME เนี่ยหลักๆคือเขาปล่อยสินเชื่อให้กับ โชว์รูมรถนะครับเรียกว่าสินเชื่อ floor plan ก็คือให้โชว์รูมเนี่ยไปสต็อกรถเอาไว้ขายนะครับดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็สินเชื่อฝั่งที่เป็นเช่าซื้อ ของ SME เช่าซื้อของ SME ของ Tisco ก็หลักๆคือรถบรรทุกนั่นแหละนะครับอาจจะตีความมาถึง SK ธานีก็ได้นะว่ามันก็น่าจะโตเหมือนกันนะครับที่ขนาด
อืม
Tisco ยังโตเลยนะครับแต่นั้นฝั่งสินเชื่อไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะในรายตัวมีบวกมีลบนะครับฝั่งเงินฝากก็ล้อตามกันนะใครสินเชื่อโต ก็เร่งเงินฝากตามกันมาดังนั้นถ้าเราดู loan to deposit เนี่ย ก็ยังอยู่ใน ratio เดิมนะครับประมาณสัก 87-88% นะครับ จะมีแค่ Tisco ที่เห็น improvement ดีสุดนะครับดังนั้นในเดือนนี้ ตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับพฤษภาเนี่ยก็จะมี TTB 1 Tisco 1 นะครับ
อืม
มองออกไปเนี่ย ไตรมาส 2เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคงทำ preview นะครับก็ผมให้ภาพคร่าวๆอย่างนี้ว่าคิดว่ากำไรไตรมาส 2 ไม่น่าจะแย่ นะครับ
ครับ
แม้ว่าภาพเศรษฐกิจเราจะรู้สึกว่าให้มันแย่ลงแต่ว่า อย่าลืมว่ามี
อืม
factor เรื่อง reopening ก็มาช่วยเขาเหมือนกันนะครับทำให้แบงก์เองสบายใจในเรื่องการตั้งสำรองมากขึ้นนะครับดังนั้นเราคิดว่าค่าการตั้งสำรองหรือ
ครับ
credit cost เนี่ยไม่คงไม่เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับ Q1 นะครับแล้วก็น่าจะเห็นภาพกำไรเนี่ยโตได้ year on year เฉพาะ core profit นะครับถ้า net profit เนี่ยปีแล้วมันมีกำไรพิเศษเอาเงินติดล้อเข้าตลาดมานะครับปีนี้ไม่มี
อืม
ก็ตัดไปแต่ว่ารวมๆแล้วน่าจะยัง maintain ระดับกำไรได้ดีอยู่ไม่ได้เห็น downside risk กับประมาณการของเรานะครับดังนั้นกลุ่มแบงก์ก็ยังมองบวกเหมือนเดิมนะครับบน ฐานทุนที่แข็งแกร่ง balance sheet ที่แข็งแกร่งอยู่นี้รองรับความเสี่ยงได้หลากหลายนะครับ earning ปีนี้น่าจะ recover ได้ 20% แล้วก็ valuation ที่ตอนนี้เทรดอยู่
ครับ
ลบ 1.5 standard นะคือใกล้ๆกับช่วงวิกฤตปี 08 ไปแล้วนะครับ ส่วน top pick เนี่ยมีเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับคุณนิกแต่เดิมเราเลือก
อืม
SCB KKP นะครับ SCB ยังเลือกเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ KKP เราเอาออก นะครับเราเติมมาใหม่ด้วย
อืม
BBL นะครับเหตุผลคือเราอยาก weight ฝั่งที่เป็นแบงก์ใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกนง.เริ่มขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแบงก์ใหญ่จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์มากกว่า
อืม ครับ
นะครับเราก็เลยเติม BBL เข้ามาที่เป็นตัวที่มีสินเชื่อฝั่ง
อืม
ที่เป็นปรับดอกเบี้ยได้ง่ายหรือ floating rate เนี่ยเยอะ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงเรื่อง asset quality เนี่ยต่ำน่าจะต่ำที่สุดในกลุ่มนะครับ
อืม โอเคครับ วันนี้ก็ชัดเจนมากนะครับเรามีการเปลี่ยน Top Pick กลุ่มแบงค์นะครับจาก KKP มาเป็น BBL นะครับตอบรับเทรนด์ดอกเบี้ยนะครับในส่วนของบ้านเราที่เป็นขาขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไอมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ